รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นภาพบรรยากาศวันใหม่ในยามเช้า ที่น้องๆสามเณรจะได้มีโอกาสได้เข้าไปในชุมชน และทำการออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมเพื่อเป็นกุศลในการให้ญาติโยมทำบุญ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าถ้าเขาตั้งใจที่จะบวชเราก็ดีใจในในในส่วนนี้ค่ะ เพราะว่าตอนบวชนี่คือเราก็บอกเขาว่าถ้าถ้าจะมาบวชก็ขึ้นอยู่กับตัวหนูเองเราไม่ได้บังคับเขาก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าป้าเขาเป็นคนแนะนำมา เราก็เลยบอกโอเคถ้าถ้าหนูบวชหนูก็โอเค ตั้งใจทำให้ดีที่สุด เขาก็เรียบร้อยนะคะ เขาไม่ได้เกเรหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของมือถือหรือเกมก็มีบ้างตามเด็กปกติที่วัยรุ่นนะคะอ่าก็มีเล่นเกมเล่นอะไรอย่างนี้บ้าง ก็เตือนบอกว่าอย่าเล่นดึกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เด็กเขาจะติดเกม เขาก็มีในส่วนหนึ่ง แต่เวลาถึงเวลาก็เขาก็เป็นเวลาของเขาเออเราก็จะคอยบอกว่าดึกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหยุดเล่นได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็โอเคเขาก็เชื่อฟัง
ถามว่าว่างว่านอนสอนง่ายตั้งแต่เล็กๆอ่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ยปื้มนอนไหมนอนปื้มกินข้าวไหมกินทุกอย่างอ่ะเราเนี่ยพ่อแม่เขาตีไม่ได้นะเราเนี่ยโกรธเลยคือเนี่ยอย่างเขามาเนี่ยเขามาบวชเนี่ยเขาบอกยายผมจะไปบวชเรียนนะเราร้องไห้เลยเราร้องไห้อ่าเราไม่ใช่ว่าร้องไห้เลยนะเราดีใจคือตั้งแต่วันวันแรกเขาพ่อแม่วันแรกอะเราไม่ได้มาใช่ไหมพอมาบวชเขาถ่ายวิดีโอคอลไปหาร้องไห้ไม่หยุดเลยคือไม่ใช่ว่าเราเราตื่นตื้นตันใจดีใจดีใจที่สุดเลย
ชื่อสามเณรปลื้มครับ ชื่อจริงชื่อกันตวัฒน์พงษ์พันธ์ครับ อายุ สิบสาม ครับ มาจากโรงเรียนอาสสัมชัญบางรักครับ การบวชผมรู้สึกการบวชอะได้สมาธิเพิ่มขึ้นทำให้ผมนิ่งลงเอ้ยนิ่งขึ้นครับโทษที <laughs> ได้ได้ฝึกวินัยทุกอย่างเลยครับ การใช้ชีวิตที่บ้านผมก็คือตื่นมาตอนเที่ยงก็มาอาบน้ำกินข้าวก็เป็นข้าวเที่ยงเลยครับแต่อยู่ที่นี่ก็คือตื่นตั้งแต่ตีห้าไปบาตรอาบน้ำทุกอย่างก็คือฝึกวินัยในการตื่นการตื่นทุกอย่างเลยครับ
ก็จะขอพูดถึงสามเณรปลื้มนะใน ช่วงที่สามเณรปลื้มเนี่ยได้ เดินทางเข้ามาบรรพชาในโครงการรากแก้วศาสนทายาท นะแต่ปีนี้เป็นปีแรกที่โครงการ รากแก้วศาสนทายาทเนี่ย มาบรรพชาที่วัด สุวรรณมาศมงคลแห่งนี้นะก็สามเณรปลื้มก็ได้เดินทางมา บรรพชาพร้อมกับเพื่อนๆที่มาเพิ่งมารู้จักกันก็มีและก็ได้มากับ คุณพ่อคุณแม่อีกทั้งมากับคุณยายนะ ในส่วนหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ กับคุณยายเองก็ตั้งใจว่าอยากให้น้องปลื้มนะในโอกาสหนึ่ง ได้มาบวชสักครั้งหนึ่งนะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสดีนะถึงแม้สถานการณ์โควิดแต่ว่าเนื่องด้วยว่ามีโอกาสได้มาบวชและมาเก็บตัวที่วัดสุวรรณมาศแห่งนี้ก็เลยอนุญาตให้น้องปลื้ม ได้มาบวชนะปลื้มนี่เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเป็นคนอารมณ์ดีนะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าปลื้มเนี่ย ที่รู้ก็คือน้องปลื้มนี่บอกเองว่าตัวเองนี่สมาธิสั้น นะสั้นจะนั่งอะไรไม่นานแต่จริงๆก็ถือว่า มันปรับปรุงได้เรื่องสมาธิสั้นแต่ว่า สิ่งที่เป็นข้อดีของน้องปลื้มเลยก็คือว่าเป็นคนที่ อารมณ์ดีนะ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะเป็นคนร่าเริงและก็ เป็นคนเข้ากับเพื่อนได้ง่ายนะเพื่อนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย สามารถที่จะ คุ้นเคยได้หมดนะคือสามเณรปลื้มนี่คือเข้ากับใครได้ง่ายแล้วก็เป็นสามเณรที่พร้อมที่จะ ปรับตัวได้ตลอดเวลานะเป็นคนที่พูดง่ายแล้วก็เป็นคนที่ใช้คล่องนะก็คือบอก บอกให้ทำอะไรก็สามารถที่จะทำได้เลยแล้วก็ถือว่าการบวชในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ นะให้กับเณรปลื้มพอสมควรเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างไม่เคยทำก็ได้ทำว่างั้นไม่เคย น้อยมากที่จะได้ซักผ้าเองก็ได้มาซักผ้า น้อยมากที่จะมีโอกาสได้ถอดรองเท้า เดินบิณฑบาตเนี่ยก็ได้มาถอดรองเท้าเดินบิณฑบาต ได้มาใช้ชีวิตกับเพื่อนอาจจะมีเหนื่อยบ้างเป็นบางครั้งนะอาจจะมี ทำกิจกรรมเยอะบ้างแล้วก็แต่มีช่วงที่ให้ผ่อนคลายเหมือนกันนะช่วงที่สามเณรได้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้สนุกนี่คือ แล้วก็ได้เห็นความร่าเริงของน้องปลื้มนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นนะที่เขาติดตัวเข้ามาแล้วก็ คงจะเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความร่าเริง
น้องปลื้มนี่เป็นตัวแทนของเด็กและเยาวชนที่เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ
ครับ
นะ น้องปลื้มนี่ก็เป็นศิษย์วัดอยู่ที่ wat praram9
ครับ
ซึ่งน้อยมากที่ เด็กแต่ละคนจะมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับวัดกับวา พระอาจารย์อยากจะถามน้องปลื้มว่า พระอาจารย์เห็นน้องปลื้มไม่เล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมเลย รู้สึกยังไงเวลาที่ ที่ เคยอยากเล่นเกมบ้างไหม
เคยอยู่ครับ
เคย
ครับ
แล้วเมื่อไม่ได้เล่นเกมแล้วมันเป็นยังไงชีวิต
ก็ไม่ได้ถึงกับตายอะไรครับ
เหรอ
ก็มีอย่างอื่นทำตั้งเยอะแยะครับ
มีอย่างอื่นทำตั้งเยอะแยะ
ครับ
แล้วบอกวิถีชีวิตหน่อยสิเด็กคนคนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ตื่นเช้าเลิกเรียนมาวิถีชีวิตของน้องปลื้มเนี่ยเล่าให้พระอาจารย์ฟังแล้วก็เพื่อนๆน้องๆหนูๆอยู่ที่ทางรายการได้ฟังหน่อย
ตั้งแต่ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
หนูหนูตื่นหนูตื่นกี่โมง
ตื่นหกโมงครึ่งครับ
ตื่นหกโมงครึ่งตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ ทำอะไร
ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กลับมากินข้าวครับ
แล้วก็ไปโรงเรียน
ใช่ครับ ไปโรงเรียนไปถึงผมก็ เอาเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนชั้นเรียน แล้วก็ จะถือหมวก ใบหนึ่งลงมาพร้อมกับมาปฏิบัติหน้าที่ทำสภานักเรียนครับ
อ๋อ หนู ทำหน้าที่อะไรอ่ะ
สภานักเรียนครับ
เป็นเป็นหน้าที่อะไรเป็นตำแหน่งอะไรอยู่ที่โรงเรียน
เอ่อประธานนักเรียนป ห้าครับ
โอ้ประธานนักเรียนป ห้า
ครับ
อ๋อป หกก็มีประธานนักเรียนป หกอีกใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราอยู่ป ห้า
ครับ
เราทำหน้าที่
ครับ
แล้วหลังจากหลังจากเลิกเรียนล่ะลูก
เออ
ปกติเด็กเลิกเรียนนี้มันจะต้องแบบ ต้องเล่นเกมอ่ะต้องเอาซะหน่อยนึงอ่ะแล้วหนูไปทำอะไรเลิกหลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียนก็ไป ส่งไข่ให้ที่ wat praram9 ให้หลวงปู่ใหญ่ครับ
อ๋อ เหรอ แล้วหลังจากนั้นมีกิจกรรมอะไรทำอีกไหม
กลับมาก็มาทำกิจกรรมประจำครับ เป็นกิจกรรมที่มีการเก็บขยะ กวาดพื้นถูพื้นเผาขยะ
กีฬาเล่นไหม
กีฬาเล่นครับ พอทำกิจกรรมประจำเสร็จแล้วผมก็จะกลับไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนที่โรงเรียนครับ
อ๋อเตะฟุตบอล
ครับ
โอ้ในแง่ของการ วิถีชีวิตของเด็กคนหนึ่งเนี่ย พระอาจารย์คิดว่าเรื่องของกายในการที่จะ เล่นกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
มันก็เลยลืมทำลืมเรื่องเกมไปถูกต้องไหม
ครับ
แล้วนอนกี่ทุ่ม
นอนเหรอครับ ประมาณสามทุ่มครับ
สามทุ่มถามจริงๆเถอะก่อนนอน ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างไหม
สวดมนต์ทุกวันครับ
อ่ะสวดบทไหนอ่ะ
สวดมีตอนแรกก็จะกราบพระอิติปิโส แล้วก็บางครั้งถ้ามันยังไม่ดึกเกินไป ผมก็จะยาวไปต่อพาหุงครับ บางครั้งถ้ามันดึกไปแล้ว ผมก็จะสวดมหาจักรพรรดิหนึ่งจบครับ
โอ้โหพระหงเอาสักบทสิ
ได้ได้เต็มบทครับ แต่ว่าขอย่อๆหนึ่งบทได้ไหมครับ
เอาบทพาหงบทเดียว พาหงสหัส
แค่ขึ้นต้นใช่ไหมครับ
เออพาหง
พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง
โอ้โห
คีเมขารังอุทิตโครัสเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต
โอ้โหสุดยอด
ชยมังคลานี
โอ้โหสุดยอดเลยท่องได้เลยแล้วหนู รู้ไหมว่าความเป็นมาเป็นไปในบทพาหงเนี่ยมามายังไง
ได้ยินมาว่า
เออ
พระพุทธเจ้าสวดป้องกัน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ความเป็นมาครับ
โอ้ เดี๋ยวพระอาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ
บทพาหงมหากาเรียกว่าพาหงมหากาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชัยสิทธิคาถาบทเนี้ย
ครับ
เป็นบทแห่งชัยชนะ หนูโหลดแอปชัยชนะไว้หรือยัง
<laughs> ไม่มีครับ
<laughs> มีแอปไหนนะแอปชัยชนะหมอชนะใช่ไหม
ครับ
หนูได้โหลดแล้วชัยสิทธิคาถาชนะ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของพระพุทธเจ้า
ครับ
โดยเฉพาะบทพาหงนี้นะพระอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะ ในบทพาหงหรือชัยสิทธิคาถาเนี่ยคือชีวิตของคนทุกคนมันจะมีชีวิตช่วงที่ย่ำแย่ที่สุด
ครับ
เวลาที่ย่ำแย่ที่สุดเนี่ย คนเราก็จะนึกถึงคุณความดีของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เช่นเดียวกันกับบทพาหง มหากาหรือชัยสิทธิคาถาเป็นบทที่พระพุทธเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐาน
ครับ
ระลึกถึงคุณความดีของพระองค์ที่สั่งสมมาสี่อสงไขยกแสนมหากัป
ครับ
โอ้โห ละเอียดละออลึกซึ้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก พระพุทธเจ้าก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วด้วยทานบารมีของข้าพเจ้าอ้างถึงขนาดนั้นนะ ช่วงวิกฤตของชีวิตอ่ะลองคิดดูสิ ทีนี้อย่างพวกเราเราท่านท่านทั้งหลายเนี่ย เวลาเกิดวิกฤตของชีวิตเนี่ย เรามีมากพอหรือยังคุณความดี
ยังครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้อ้างคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ครับ
แล้วคุณงามความดีที่ของตัวเองได้สั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา หรือคุณความดีต่างๆที่เราทำเพื่อเสริมสร้างกำลังใจลูก
ครับ
บทแรกพระหงส์ที่หนูท่องเนี่ย เป็นบทที่มหาบุรุษ พระเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้
ครับ
มหาบุรุษชนะใครรู้ไหม ชนะพญามารและเสนามารด้วยทานบารมี ด้วยทาน
ครับ
ตอนที่มหาบุรุษกำลังตั้งสัจจะอธิษฐาน ในการ ในการสุดท้ายแล้วที่สั่งสมมาพร้อมแล้ว ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าแม้เนื้อและเลือดจะเหือดหายเหลือเพียงกายเอ็นกระดูกถูกเผาผลาญ
ครับ
หากไม่ได้ตรัสรู้พุทโธโพธิญาณขอปฏิญาณบัลลังก์นี้คือที่ตายสุดยอดไหม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรากแก้วศาสนทายาท รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิถีชีวิตของความสงบ สันติ อโหสิ และเรื่องราวความสนุกสนานของน้องๆรากแก้วศาสนทายาท
วันนี้เป็น มงคลสมัยที่ ลูกหลานของท่านจำนวน แปดชีวิต จะได้เข้ามา ถือกำเนิดเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ในนามศากยบุตร พุทธชิโนรส ห่มกาสาวพัสธงชัยแห่งพระอรหันต์ ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา บูชาพระพุทธเจ้า ตอบแทนคุณของบิดามารดา บุพการีชนทั้งปวง คงจะทราบดีว่าการเลี้ยงลูกหนึ่งคน เหมือนปลูกไม้ยืนต้นห้าสิบปี เพียงได้หนึ่งศาสนทายาทดี จะสืบสานร้อยปีพุทธศาสตร์ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่เป็นพ่อแม่ ทุกครั้งที่เห็นลูก เจริญเติบโต ก็มีความหวังว่าครั้งหนึ่ง เมื่ออายุ แปดเก้า ขวบ อยากเกาะชายผ้าเหลืองลูก ปู่ย่าตายาย ได้เห็นหลานคนแรก ก็หวังว่า
อืมอืมอ๋อ
ให้พัฒนาประเทศไป
มันจะสามารถเอาประเทศรอดไหม
อาจจะรอดไหม
อ่าคนในชาติของเขาจะเป็นยังไง
อ่า ใช่เขากัดฟัน
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเขาจะต้องเอาชนะ
ความยากจน
อ่า ชนะ ชนะอเมริกา
อืม
<laughs> ตอนนั้นเนี่ย อเมริกาเนี่ย มีรถฟอร์ดแล้วนะ
ครับ
แต่อันนี้ยังนั่งเกวียนอยู่เลยครับ
ยังไม่มีอะไรเลยครับ
ยังไม่มีอะไรเลย
มีแค่รถไฟครับ
<laughs> ยังไม่มีอะไรสักอย่าง
ครับ
ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ห้า
อือฮึ
สมเด็จพระปิยมหาราช ทรงพัฒนาการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ
อือฮึ มาดูเมืองญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไปดู
อ้าวแล้วกัน
อืม
ญี่ปุ่นไปดูเพราะยังไม่มี
ไปดูบ้านเรา
ไม่รู้จักรถไฟเลย
อ๋
ครับ
<laughs> มาจากเยอรมันครับ
อ อือฮึ
ก็ อดทนครับ
ครับ
ญี่ปุ่นนี่ทน เอารถมาแกะ
อืม
อะไรที่อเมริกามีเอามาแกะ เอามาแกะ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 
ตู้เย็นรื้อ
อื
หรือ
ม
เครื่องซักผ้ารื้อนะครับ
ครับ หรือหมด แล้วก็ มาดูอดทนว่าไอ้นี่เป็นยังไง อันนั้นเป็นยังไง ส่งคนไปเรียนครับ ไม่เอาปริญญา
อืม
แต่ว่าทำยังไงถึงจะสร้างโทรทัศน์เป็น ทำยังไงถึงจะสร้างรถยนต์เป็น ทำยังไงถึงจะสร้างเครื่องจักรเป็น
อืม
ทำยังไงถึงจะสร้าง ทำยังไงก็ได้ ผ่าออกมา
อือฮึ
อ่า ตั้งแต่ขดลวดขดแรก
อือฮึ
จะทำอย่างไรถึงจะ ทำเป็น
อือฮึ
เขามีความอดทนมากนะครับ
โอ้โหอดทนอย่างมากเลย
ฉะนั้นถ้าไม่มีความอดทนนี่ผมว่า เขาล้มเลิกไปแล้ว
ถูกต้อง
หลายๆเรื่อง
อือฮึ
หลังจากนั้นเป็นยังไงล่ะ Honda
อืม
อ่า ฮอน ฮอนด้าเป็นยังไงโตโยต้าเป็นยังไง
เครื่องยนต์ต่างๆ อืม
นิสสันเป็นยังไง
อืม
มาสด้าเป็นยังไง
อ่า
นิดอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ซูบารุ
ครับ
นี่พูดถึงรถ รถยนต์นะ
ครับ
ตอนนี้ไปถึงอวกาศแล้ว
นี่แหละคือความอดทน
คนญี่ปุ่นครับ
อืม ศึกษาเรียนรู้วิจัยแล้วในที่สุดเขาก็จะทำประเทศชาติของเขาให้เจริญยิ่งขึ้น นี่คือความอดทนถ้าโอ๊ยไม่ไหวโอ๊ยไม่สู้ แม่มันยากเหลือเกิน
อ่าไม่มีไม่มี
เลิกล้ม เขาจะไม่คิดอย่างนี้
คนญี่ปุ่นไม่พูดคำว่า อ่า ไม่มีไม่รู้
ไม่มีไม่รู้
ไม่เห็น
ไม่สู้
อ่า ไม่สู้ไม่มี
อืมไม่มี
ครับ เขามีคาสิทธิ์อยู่ ภาคเพียร
อืม
เรียนรู้
อืม
สู้งาน
อืม
ผ่านอุปสรรค
รากเรียน
ภาคเพียร
ภาคเพียรครับภาคเพียร
เรียนรู้
สู้
สู้งาน
ผ่านอุปสรรค
อืม
ภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรคถ้าเขาจะให้พรกันเนี่ย
อืม
เขาบอกเขาเขาจะไม่บอกว่าขอให้โชคดีนะ
อืม
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้ ถูกหวยนะ <laughs> ไม่มีครับ
เขาจะว่ายังไงสิเนี่ย
ภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรค
อ๋อสี่อย่างนี่
อ่า
ภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรค
อ่า
เพราะฉะนั้นคาถานี่เป็นคาถาที่ดีมากเราต้องไปท่องไว้
ท่องไว้ท่องไว้
เมื่อ เจอปัญหาและอุปสรรคภาคเพียร พยายามอยู่นั่นทำอยู่นั่นแหละ เมื่อภาคเพียรแล้วก็เรียนรู้มันไม่เข้าใจตรงไหนถาม เมื่อถามอยู่เรื่อยๆถามอยู่เรื่อยๆมันก็จะเกิดการสู้งานโอ้โหรู้แล้วนิดหน่อย แล้วก็ผ่านอุปสรรคให้ได้จะเป็นหนาวจะเป็นร้อนจะมีใครมาว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลยไม่เกิดประโยชน์หรอก เราต้องผ่านอุปสรรคให้ได้ผ่านคำนินทาให้ได้ผ่านคำดูถูกให้ได้ถ้าคุณผ่านได้คุณประสบผลสำเร็จแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนครับคือ ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรคเนี่ย มันเป็นต้นเหตุแห่งความสำเร็จ
ครับ
มันเป็นต้นเหตุ คืออดทนนี่คนไม่รู้ว่าอดทนยังไงก็อดทนสี่อย่างไงภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรคนี่บทขยายมันนะ
ครับครับ
บทขยายของคำว่าอดทนขันติพละ ขันติพลัง
ใช่
จะต้องประกอบไปด้วยภาคเพียรเรียนรู้สู้งานผ่านอุปสรรคนี้ แล้วโชคดีจะตามมา อายุยืนจะตามมา
ครับ
แล้วก็ปลอดภัย
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร